ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รัก วันนี้ พระศาสนาจักรให้เราฉลองวันคล้ายวันอภิเษกพระวิหารนบุญเปโตรและเปาโล ที่กรุงโรมนั้นมี พระวิหารที่ใหญ่ๆอยู่สี่พระวิหารนะครับ มีพระวิหารนบุญเปโตรเปาโลสองแล้ว แล้วก็มีพระวิหารนบุญจรก็สาม และมีพระวิหารของแม่พระ มาเรียมาจอเรนี่นะครับ ทั้งสี่พระวิหารนี้ ก็เป็น สิ่งที่มนุษย์ ได้ลงทุนลงแรงสร้าง เพื่อเป็นเกียรติแก่พระเป็นเจ้า และเพื่อเป็น ไม่ใช่อนุสรณ์สถานแต่เป็นที่สวดภาวนา เป็นที่สำหรับจะให้พระองค์ ได้ประทานพระพร มาให้แก่ทุกๆคนที่ มีโอกาสเดินผ่านไปมาแถวนั้นและสวดภาวนาแล้วก็แก้บาปรับศีลแล้วก็ถวายบูชามิสซาเหมือนกับวัดของเราทั้งหมด แต่ที่นี่เราก็ถือว่า เป็น อาสนวิหาร เป็นทางการนะครับ ซึ่ง ถามว่าแตกต่างกันไหมกับวัดของเราก็คงไม่ใช่แต่ถามว่า ไม่แตกต่างเลยหรือก็มีความแตกต่างตรงที่ว่ามันเป็นทางการของพระศาสนาจักร แล้วก็ ในวันนี้ที่เราฉลองเนี่ยมีตินบุญเปโตรและเปาโลเป็นประมุขของวัด ของอาสนวิหาร ในชีวิตของนบุญเปาโลเอง เมื่อเราอ่านเราก็ทึ่ง ว่าคนคนนี้ ที่ เคยเป็นคนบาป และมากลายเป็นนักบุญ ด้วยการถูกฟ้าผ่ากลางวันเนี่ย ทำให้เขาเปลี่ยนใจอย่างสิ้นเชิง เปลี่ยนแนวความคิด แต่ก่อนบอก พระคริสต์เจ้าเลย ฉันจะต้องทำลาย ผู้ติดตามพระคริสต์เจ้าหรือ ฉันจะต้องฆ่าให้หมด แต่หลังจากที่ พระเยซูเจ้าประจักษ์ให้แก่ท่านแล้ว ท่านเปลี่ยนตัวเองอย่างสิ้นเชิง ได้เป็นเครื่องมือที่มีคุณค่ามากของพระเยซูเจ้าและของพระศาสนาจักร ทำงานตลอดเวลาขยายพระอาณาจักรของพระเป็นเจ้าจนไม่มีใครเทียบได้เลยนะครับ ในนี้ในบทอ่านกิจการนักสาวกบอกว่า นักบุญเปาโลพักอยู่ที่บ้านเช่าเป็นเวลาสองปีเต็ม และต้อนรับทุกคนที่มาเยี่ยม เราเห็นวิธีการทำงานของท่านแล้วทึ่ง ไม่มีจุดเริ่มต้นก็มาเริ่มต้นด้วยการเช่าบ้าน เทศสอน แล้วก็เป็นที่พบปะของชุมชน ดูแล้วมันเป็นเรื่องที่น่ารักและทำได้ใช่ไหมครับพี่น้อง ท่านประกาศพระอาณาจักรของพระเป็นเจ้าและสอนความจริงเรื่องพระเยซูคริสต์เจ้า พระผู้เป็นเจ้าอย่างกล้าหาญโดยไม่มีอุปสรรคใดๆ พี่น้องมีความคิดอย่างไรบ้างล่ะ ว่า เราทำอย่างไรถึงจะให้มีคนได้รู้จักพระเยซูเจ้ามากขึ้น และพระศาสนาจักรก็ไม่ได้บอกให้เราเนี่ยว่าจะต้องทำให้เขากลับใจ หรือว่าจะต้องล้างบาป เพราะว่า เรื่องของพระเป็นเจ้าเราไปช่วยไม่ได้แต่เรื่องของเราทำได้ก็คือ เป็นปากเป็นเสียงให้พระองค์ ทอดสะพานไปให้คนอื่นได้มีโอกาสมาพบพระเยซูเจ้า มันเป็น คุณธรรมที่ยิ่งใหญ่ มันเป็นเกียรติที่สูงสุดที่มนุษย์คนหนึ่งสามารถทำได้ เพราะฉะนั้นเราจึงต้องขยันที่จะพูดเรื่องพระเป็นเจ้าเรื่องพระเยซูเจ้า ให้ทุกคนเป็นต้นคนที่เรารู้จักเนี่ย ได้ รู้จักพระองค์มากขึ้น ส่วนเรื่องการกลับใจ เราไม่ได้พูดถึงเลยเพราะมันเป็นเรื่องของ พระเยซูเจ้ากับบุคคลคนนั้น ส่วนในพระวรสารนั้น ก็พูดถึงนักบุญเปโตรที่ เมื่อ เห็นพระเยซูเจ้าดำเนินบนทะเลไปหาบรรดาศิษย์ บรรดาศิษย์เห็นพระองค์ดำเนินอยู่บนทะเลดังนั้นต่างตกใจมาก กล่าวว่าผีมา และส่งเสียงอื้ออึงด้วยความกลัว ทันใดนั้นพระเยซูเจ้าตรัสกับเขาว่าทำใจให้ดีเราเองอย่ากลัวเลย เปโตรทูลตอบว่าพระเจ้าข้าถ้าเป็นพระองค์ ขอจงสั่งให้ข้าพเจ้าเดินบนน้ำไปหาพระองค์เถิด พระองค์ตรัสว่ามาเถิดเปโตรจึงลงเรือเดินบนน้ำไปหาพระเยซูเจ้า แต่เมื่อเห็นว่าลมแรงเขาก็กลัวและเริ่มจมลงแล้วร้องว่าพระเจ้าข้าช่วยข้าพเจ้าด้วย มีบางคนบอกว่าไอ้ตอนนี้มันไม่ใช่อย่างนั้นนะ อัศจรรย์นี่ไม่มีหรอก เป็นต้นคนสมัยใหม่ที่บอกว่า ไม่เห็นมีอะไรเลยอัศจรรย์ไม่เคยมี ก็บอกบุญเปโตรในวันนั้น ไม่ได้จมอย่างนั้น แล้วก็พระเยซูเจ้าก็ไม่เดินบนผิวน้ำแต่พระองค์เดินเลียบเลียบไปต่างหากเลียบฝั่งทะเลสาบและมันก็ยังตื้นอยู่ เมื่อเปโตรบอกอยากจะเดินไปหาก็เดินไป พอดีไปลงในที่ลึกก็เลยจะจม แต่ไม่ใช่นะครับสำหรับเราคริสตชนเนี่ย เราเชื่อสิ่งที่เกิดขึ้นในพระวรสารว่า คนที่บันทึกไม่ได้หลอกลวงเรา ทั้งสี่คนเนี่ย ที่เป็นผู้เขียนพระวรสารเนี่ยไม่ได้มีเป้าหมายที่จะหลอกลวงเราเลยแม้แต่น้อย แต่การที่เรามามองเห็น ในพระวรสารว่ามีอัศจรรย์มากมายเนี่ย ก็เพราะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น พระเยซูเจ้าทั้งพูดทั้งสอนทั้งกระทำ และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนั้นที่นบุญเปโตร เป็นผู้ที่เดินไปหาพระองค์เนี่ย มันเป็นการแสดงออกถึง คนคนหนึ่งที่มีความปรารถนาดี แต่แทนที่จะมองที่องค์พระเยซูเจ้าก็มองที่ทะเล ในชีวิตของเรา ก็จะอาจจะเป็นเช่นเดียวกัน คือเรามองความทุกข์ยากลำบากมากจนเรามองพระเยซูเจ้าไม่เห็น เลยแทนที่จะไปถึงพระองค์ กลับมีการจะจมน้ำจม ชีวิตเข้าไปในในสิ่งต่างๆ ทำให้ไม่สามารถที่จะไปถึงพระองค์ได้ ดังนั้นพี่น้องที่รัก การที่เรา จะทำอะไรก็ตาม เมื่อเรามีน้ำใจเด็ดเดี่ยวมั่นคงแล้วให้เรามองดูที่พระองค์อย่ามองดูที่ ทะเลความทุกข์ยากลำบากหรือการงาน หรือตัวเองแต่มองไปที่พระเยซูเจ้าและเดินด้วยความ สง่าผ่าเผยเพราะบุคคลที่ เรียกเรานั้นไม่ใช่ใครอื่น เป็นพระเยซูเจ้านั่นเอง พระวรสารนั้น ก็พูดถึงนักบุญเปโตรที่ เมื่อ เห็นพระเยซูเจ้าดำเนินบนทะเลไปหาบรรดาศิษย์ บรรดาศิษย์เห็นพระองค์ดำเนินอยู่บนทะเลดังนั้นต่างตกใจมาก กล่าวว่าผีมา และส่งเสียงอื้ออึงด้วยความกลัว ทันใดนั้นพระเยซูเจ้าตรัสกับเขาว่าทำใจให้ดีเราเองอย่ากลัวเลย เปโตรทูลตอบว่าพระเจ้าข้าถ้าเป็นพระองค์ ขอจงสั่งให้ข้าพเจ้าเดินบนน้ำไปหาพระองค์เถิด พระองค์ตรัสว่ามาเถิดเปโตรจึงลงเรือเดินบนน้ำไปหาพระเยซูเจ้า แต่เมื่อเห็นว่าลมแรงเขาก็กลัวและเริ่มจมลงแล้วร้องว่าพระเจ้าข้าช่วยข้าพเจ้าด้วย มีบางคนบอกว่าไอ้ตอนนี้มันไม่ใช่อย่างนั้นนะ อัศจรรย์เนี่ยไม่มีหรอก เป็นต้นคนสมัยใหม่ที่บอกว่า ไม่เห็นมีอะไรเลยอัศจรรย์ไม่เคยมี เขาบอกบุญเปโตรในวันนั้น ไม่ได้จมอย่างนั้น แล้วก็พระเยซูเจ้าก็ไม่เดินบนผิวน้ำแต่พระองค์เดินเลียบเลียบไปต่างหากเลียบฝั่งทะเลสาบแล้วมันก็ยังตื้นอยู่ เมื่อเปโตรบอกอยากจะเดินไปหาก็เดินไป พอดีไปลงในที่ลึกก็เลยจะจม แต่ไม่ใช่นะครับสำหรับเราคริสตชนเนี่ย เราเชื่อสิ่งที่เกิดขึ้นในพระวรสารว่า คนที่บันทึกไม่ได้หลอกลวงเรา ทั้งสี่คนเนี่ย ที่เป็นผู้เขียนพระวรสารเนี่ยไม่ได้มีเป้าหมายที่จะหลอกลวงเราเลยแม้แต่น้อย แต่การที่เรามามองเห็น ในพระวรสารว่ามีอัศจรรย์มากมายเนี่ย ก็เพราะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น พระเยซูเจ้าทั้งพูดทั้งสอนทั้งกระทำ และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนั้นที่นบุญเปโตร เป็นผู้ที่เดินไปหาพระองค์เนี่ย มันเป็นการแสดงออกถึง คนคนหนึ่งที่มีความปรารถนาดี แต่แทนที่จะมองที่องค์พระเยซูเจ้าก็มองที่ทะเล ในชีวิตของเรา ก็จะอาจจะเป็นเช่นเดียวกัน คือเรามองความทุกข์ยากลำบากมากจนเรามองพระเยซูเจ้าไม่เห็น เลยแทนที่จะไปถึงพระองค์ กลับมีการ จะจมน้ำจม ชีวิตเข้าไปในในสิ่งต่างๆ ทำให้ไม่สามารถที่จะไปถึงพระองค์ได้ ดังนั้นพี่น้องที่รัก การที่เรา จะทำอะไรก็ตาม เมื่อเรามีน้ำใจเด็ดเดี่ยวมั่นคงแล้วให้เรามองดูที่พระองค์อย่ามองดูที่ ทะเลความทุกข์ยากลำบากหรือการงาน หรือตัวเองแต่มองไปที่พระเยซูเจ้าและเดินด้วยความ สง่าผ่าเผยเพราะบุคคลที่ เรียกเรานั้นไม่ใช่ใครอื่น เป็นพระเยซูเจ้านั่นเอง ขอพี่น้องจงได้รับพระพรจากพระองค์อย่างสมบูรณ์นะครับสวัสดีครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์ Chamnien สันติสุขนิรันดร์